เมื่อไรเข้าใจคำว่าธรรมดาเมื่อนั้นก็เข้าใจคำว่าธรรมะ ไม่ใช่เรื่องแปลกธรรมะไม่ใช่เรื่องประหลาดไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เมื่อไร เราเข้าถึงความเป็นธรรมดาเราเรียกว่าเรามีดวงตาเห็นธรรมะ ธรรมดาของกายเป็นยังไง ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายใช่ไหม เป็นธรรมดาไหม ไม่ธรรมดาอย่ามาพยักหน้าเลย นะลองตีนกาขึ้นเลยธรรมดาไหม ผมงอกธรรมดาไหม ไม่ธรรมดาหรอก ถ้าธรรมดานะตีนกาขึ้นก็เป็นธรรมดา ของร่างกายอยู่มานานแล้วนี่ น่าภูมิใจอยู่มาได้ตั้งนานบางคนไม่มีโอกาสที่จะมีตีนกาสักตีนหนึ่งนะโดนตีนอื่นตายไปซะก่อนนะ เลยไม่เจอตีนกานะ เนี่ยถ้าเราใจมันเห็นว่าทุกอย่างธรรมดานะ มันจะไม่ทุกข์ ถ้าเราอยากอะไรที่เกินธรรมดาเราจะทุกข์ อย่างเราจะต้องแก่เป็นธรรมดาเราอยากไม่แก่ทุกข์ไหมอยากไม่แก่ทุกข์นะ ความเจ็บไข้เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราอยากไม่เจ็บไข้จะทุกข์ไหม ใจนี่แหละจะทุกข์แต่ถ้าใจเห็นว่าความเจ็บไข้เป็นธรรมดานะเวลาเจ็บไข้ไม่ทุกข์นะ หลวงพ่อพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเองนะ